You got someone new, I know it. Yeah, but I will keep on denying. Yeah. Gotta keep my emotions from running wild. Need someone to hold my horses. Yeah, 'cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every smile. I'm in denial,
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
I'm undercover. Wanna find a place to rest, be human for a while. Just be human for a while.
ก่อนไมโครเวฟใหม่มาถึงแล้วนะคะ ลองใช้เรียบร้อยดีมากๆ อันนี้มีให้ใส่น้ำนะ เวลาที่เราจะใช้โหมด steam นะคะ ใส่น้ำก็ใช้ได้เลยอะ เปิดก็ง่ายนะคะ แถมขนาดใหญ่ด้วย ใส่จานใหญ่ๆได้สบายเลยอะ ที่สำคัญคือแบบร้อนจริงค่ะ คืออันเก่าอะ อย่างเช่นเขาบอกว่าให้แบบเออใช้สองนาทีใช่ไหม ใช้ไปก็ยังไม่ร้อนนะคะ แสดงว่าอันเก่ามันคงจะแบบว่าหมดวาระจริงๆ อันใหม่คืออ้าวร้อนเลย กดปุ่มง่ายมากนะคะ แค่ตัวนี้จะอุ่นอาหารปุ๊บ เลือกเวลา เนี่ยดูง่ายมากเลยอะค่ะ หรือว่าเลือกแบบพันวัตต์ก็ได้นะคะ จะได้แบบใช้เวลาน้อยลง ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะ เพราะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ จนแบบอันเก่าก็แบบไม่ไหวแล้วจริงๆ ส่วนอันข้างล่างนี้อะ รอหมดสภาพแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ค่ะ ได้เวลาออกไปข้างนอกกับป้าป่านะคะ ก่อนอื่นต้องไปทิ้งลังก่อนเลยค่ะ ทิ้งลังนี่ก็ใกล้ๆเลยนะคะ ตรง Family Mart ตรงที่บ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มาที่ อีออน นะคะ เหมือนเพิ่งเคยเห็น โตโยต้ารุ่นนี้เลยค่ะ รถตู้รุ่นใหญ่เหรอคะเนี่ย ก่อนอื่นนะคะ จะมาส่งเอกสารที่ตู้ไปรษณีย์ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็แวะไปตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ธุระแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาซื้อยาแก้แบบเกสรต้นสนก่อนนะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ ตอนแรกว่าจะไปหาหมอ แต่ไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่ ซื้ออันนี้ไปก่อนละกัน เอาอันเนี้ยค่ะ สิบสองวัน กินวันละหนึ่งเม็ด แล้วก็นี่นะคะ เป็นที่ล้างจมูกค่ะ อันนี้ก็เป็นสเปรย์พ่นคัดจมูกนะคะ อันนี้เอาให้ริคุเจ็ดขวบขึ้นไปใช้ได้ แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ จะเตรียมตัวเอาขยะไปทิ้งค่ะ แล้วก็หมาหมาออกมา ถอยเหล่วิ่งเล่นกันแป๊บหนึ่ง เอาคันใหญ่ไปนะ เพราะว่าขยะที่บ้านแม่น้ำกับบ้านเนินเขาอะเยอะค่ะ แล้วก็เอาไมโครเวฟอันเก่าไปทิ้งด้วยพอดีค่ะ ไปที่บ้านเนินเขากันก่อนเลยค่ะ ทางนี้ที่ไรต้องมาแวะลอสันตรงสาขาเนี้ย มาอัปเดตหนังสือที่เที่ยวหน่อยนะคะ แถวโทไกว่ามีอะไรบ้างนะ
Yeah, I go hard, wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every smile. I'm in denial, I'm undercover. Wanna find a place to rest, be human for a while. Just be human for a while.
มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาเอาขยะไปทิ้งกันค่ะ
Uh, all alone with mixed emotions. Yeah. Gotta keep my temper from running wild.
โอเค เก็บขยะไปหมดแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่ทำความสะอาดตรงห้องน้ำแล้วก็เสร็จ เดี๋ยวมาวันหลังอะ วันนี้ไม่เข้าไป ไปทิ้งขยะก่อน
So I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every.
แล้วก็มาทิ้งขยะอีกที่นึงค่ะ เมื่อกี้ไปทิ้งพวกแบบเป็นเหล็กๆไปแล้วนะคะ จักรยานที่วางอยู่เนี่ยเขาก็ทิ้งไปทั้งอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ เราเข้ามาที่ร้านรถนะคะ ป้าป่าจะมาดูอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ที่นี่เขารับตรวจเช็คสภาพรถยนต์ด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันอะไรเยอะแยะค่ะ อ๋อ ป้าป่าเขาว่าเขามาดูยางนะคะ คือยางเนี่ยมันเป็นยางเล็กอะ ไซส์เล็กของรถแบบรถเล็ก ก็จะราคาไม่แพงเท่าไหร่ เนี่ยถูกๆก็แบบโอ้โห สี่เส้น เก้าพันแปดร้อย เยน ยางคือแบบเล็กมากเลยนะคะเนี่ย เทียบกับมือ แล้วแบบเห็นรถตัวเองไม่เคยล้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห แวะกินข้าวกันก่อนกลับบ้านค่ะ มาแนวอาหารญี่ปุ่นเซตบ้างนะคะ เซตอาหารจังหวัด เซตอาหารกลางวันจะแบบราคาไม่แพงนะคะเนี่ย ประมาณ พันสองร้อย เยนนะ ได้เป็นเซตเลยนะ มาอย่างชุดใหญ่เลยนะ ซื้อแบบสั่งเหมือนกันสองคนเลย
You got someone new, I know it. Yeah. But I will keep on denying. Yeah. Gotta keep.
อันนี้เป็นน้ำสลัดของเขาเลยนะคะ เนี่ยน้ำสลัดผัก เออ เอาอันนี้ดีกว่า ก็อันนี้เป็นน้ำสลัดแบบมีโกมะนะคะ น้ำสลัดงา
I go hard, wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every smile.
เยอะมากนะ อิ่มมากๆเลยสองคน สี่พันสี่ร้อย เยนนะ
I'm in denial, I'm undercover. Wanna
อ๋อ นี่เขามาถ่ายเครื่องบินกันนี่เอง <laughs> เยอะเลย อ่ะ นี่นะกลับมาบ้านละกันเร็ว นี่ขู่ก็อยู่ อ๋อ กลับมาพร้อมกันหมดเลย <laughs> ป้าลูกป้าเข้าบ้าน วันนี้ตาลีลี่ไปเดินเล่นกัน ป้าลูกป่ะ โอ้ย นี่ฝึกมาตรงไหนเนี่ย โอ้ ไลล่ายังง่ายกว่าอีกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ ลีลี่ หนู หนูฝึกเดินมาแล้วนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ เอ้ย อย่างนี้ล่ะคะลูก มาเต ลีลี่ โอสวาดิ โอสวาดิ โอ้ไม่ไม่ฟังคำสั่งเราเลยอะ <laughs> ลีลี่ โอสวาดิ นั่นไง ลีลี่ โอสวาดิ ลีลี่ ค่าเรียนหนูแพงมากเลยนะ <laughs> อะโตะ อะโตะ ไอ้ โอสวาดิ โอเค อีโก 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 มาเต มาเตโอ เออ โอเค โอเค ค่อยดีหน่อย <laughs> เดินรอบบ้านก่อนลูก เพราะว่าหนูแรงเยอะเยอะ โอ้โห แรงเยอะกว่าไลล่าสองเท่า โอ้โห มันหมาต้องสองมืออ่ะ โอ้ย พาลิลี่มาเดินเนี่ย เพิ่งออกจากบ้านนิดนึงเหนื่อยแล้ว เราเหนื่อย <laughs> เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก <laughs> ใช้แรงเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้เป็นช่วงคนเขาพาหมามาเดินเล่นนะ แล้วนี่คือเนี่ย โอ้โห แรงสุดๆ จะกระโดดไปนู่นไปนี่ตลอดเวลา นู่นคุณป้าเขาพาหมา เขามีแต่หมาตัวเล็กๆกัน หมาก็สูงอายุ เอ่อ ก็เป็นพวกคุณตาคุณยายเขาพาเดินนะ โอ้โห ลิลี่ ลิลี่มาหมาพาหนูเดินไกลไม่ได้แล้วอะโอ้โหแรงเยอะสุดๆอะ ต้องมีป้าป่าเดินด้วยแล้วล่ะลิลี่เนี่ย เขาไม่เชื่อมาหมาเลยเอออย่างนี้หน่อยลูกค่อยดูดี ค่อยเดินได้หน่อยเนาะเก่งมากค่ะ เขาเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาแหกๆแล้ว บ้านแล้วค่ะ ไปไกลไม่ไหวค่ะเหนื่อยมาก <laughs> โอ้ย เหนื่อยเหมือนเล่นฟิตเนสเลย ทุกคนนึกว่าพี่เลโอมีขนมให้กินไม่ใช่อะขนมลูก น่ะแล้วอะไรเนี่ยไม่ใช่ขนมแมวโอ้ยไปกองกันใหญ่ อาหารเขาจะกิน นี่นะเหมือนจะเพิ่งตื่นมาดูจากทรงผม เรียบร้อยโอเคผมเปียกก็ว่า เดี๋ยวเขาจะกินผักกาดดองนะคะ ยังไงกินได้ปะหวานเหรอมัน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 เปรี้ยวเค็มนะ อืมเนี่ยแหละใช่เลยลูกเห็นไหมผักกาดจริงๆเนาะ
何
ผักกาดนั่นแหละ
うん。
เอ๊ะก็คือแคบเบจป่ะ <laughs> เฮ้ยอันนั้นมันกะหล่ำปีไม่ใช่ <laughs> เอาแล้วผักกาดคืออะไรอะ ชิมดู อาจจะชอบก็ได้อืมมันเค็ม
いいの。
อ่ะกินได้ปะ
漬物ね。
อืมเป็นของดองไง เหมือนของญี่ปุ่นนั่นแหละอืม
日本じゃん。
ไม่เหมือนเนาะ
うん。いや、甘い。
หวานอ้าวหวานซะงั้น ไปตัดผมดีกว่าพวกนี้ตัดผมดีกว่ามันไม่ชอบผมทรงนี้
うん。
เละเอ้ยอยู่ในนี้ไม่ได้เลยกระโดดครั้งเดียวออก <laughs> นี่คือแป้งอะไรอ่ะลูก แป้งทำอะไร
普通によくあるやつ。
ฮะ
タコスとかに使う。
อ๋อเป็นทำทาโกทาโกสอะไรเงี้ยเหรอ
ブリトー。ブリトーとか。
อืมแล้วเอามาทำอะไรได้เนี่ยเราไม่รู้เขาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูซิเดี๋ยวจะทำอะไร
あれどっち割ったの？
อ้าว อันนะอันนะโอ้โหปอกไข่มือเดียว จะใช้ส้อมตีก็ไม่ได้เราต้องใช้เครื่องตีเลยอ่ะ
こっちは均等に混ざるもん。
อ๋อมันสวยกว่าเหรอมันละเอียดกว่านะเป็นคนละเอียด
うん。
อืม อันนี้มันคืออาหารอะไรหนูคิดเองหรืออะไร
うん。
คิดเองหรือว่าอะไรเนี่ย
うん、考えた。
ฮะ
考えた。
คิดเอง อ๋อ
全然美味しいよ。
<laughs> แล้วก็พอคิดเองเสร็จชิมแล้วอร่อย อันนี้ค่ะ เมื่อกี้เลโอเขาใส่ spice max maximum นะ แล้วก็ใส่ซอสภูเขาทอง แล้วก็นี่ใส่ทาบาสโก แล้วก็ปิดด้วยแป้ง อุ้ยสวย อันนี้เป็นอาหารที่ไม่มีชื่อเพราะว่าเด็กเขาคิดเองนะ ไม่รู้ชื่ออะไร แล้วก็ราดด้วยมัสตาร์ด จริงๆต้องราดมายองเนส แต่มายองเนสหมด มะหม่าลืมซื้อเมื่อวาน
マヨネーズも美味しい。
อืม มะหม่าลืมอ่ะ
で、
อืม อ๋อ สี่ด้านเหรอ โอ้ โอ้ อ่า เสร็จเรียบร้อย อาหารเลโออ่ะ ไม่รู้อะไร
これ美味しいよ。
<laughs> อร่อยอ่ะ เออ เขาบอกอร่อย
You got someone new, I know it. Yeah. But I will keep on denying. Yeah.
うん。
อร่อยอ่ะ
美味しいよ。
อืม อร่อย
マヨネーズがいい。
แต่มายองเนสจะอร่อยกว่า <laughs> พรุ่งนี้ไปซื้อมายองเนสกัน ซื้อไข่ด้วยหมดละ พอเลโอกินเสร็จเพิ่งบอกว่า อ้าว ลืมใส่ชีสอ่ะ จริงๆต้องใส่ชีสด้วยนะ
どれでも美味しい。
อืม ริคุนี่คือเป็นแพ้เกสรอย่างหนักเลยนะคะ ทั้งจมูกทั้งตา ก็เนี่ยซื้อ เอ่อ ยาหยอดจมูกมาให้นะ ยาพ่นจมูก แล้วก็อ่ะ ยาหยอดตาใช้กันเดียวกับมะม่า เพราะว่าเป็นอาการเดียวกันเลย นี่นะหนูไม่เป็นอ่ะ แล้วเลโอก็ไม่เป็น ทั้งนั้นที่หนูแพ้ภูมิแพ้ผิวหนัง กับเลโอกับลินาเป็นเหมือนกันไงลูก หนูแพ้ผิวหนัง แต่มะม่ากับลิคุเหมือนกัน
あ、
อืม เอาเข้าจมูกไหม เข้าจมูกแล้วก็แบบปึ๊ด กดไหม มะม่าก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เพิ่งเคยซื้อครั้งแรก เอา เอาใส่จมูกแล้วก็ เออ ใส่เข้าไปแล้วก็พุทไปเลย
何回？
อ่า ครั้งหนึ่ง ข้างละหนึ่งครั้ง
これ
เออ เออ ใช่
本当ね、
เออ ค่อยอ่ะ
今
เออ ปึ๊ดเลย ปึ๊ดลูก ปึ๊ด
こ。
<laughs> ปึ๊ด
太熟了。
อ่ะ เข้าไหม อ่า สู้ๆอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง <laughs> โอเคเก่งมาก ตาลูกใช้ใช้อีกมือนึงจับตาลูกอีกมือนึงจับตา เอออย่างนั้นแหละเออสู้ๆ <laughs> นี่ครูเขากลัวการหยอดตาหยอดไม่ได้สักที หนูทำอะไรอีกอะลูกนมเหรอ
そう。
ฮะ
チーズみたいな。
อืม
だけ。
อยู่ดีๆก็จะทำชีสอะแล้วใส่อะไรบ้างอะลูก
牛乳だけだよ。
ใส่แค่นมเนี่ยนะ อ้าวแล้วอะไรอะเนี่ย
チーズっていうかなんか、
อืม
昔のチーズ。
อ๋อ มันจะทำได้เหรอวันเนี้ย
温めるだけ。
เหรอแค่อุ่นนมเนี่ยนะ
で、どんどん固まっていく。
อืม ทำเสร็จเรียกด้วยนะน่าจะนาน
これ。ないよ。
จะไปทำงานรอ
チーズ、卵。
อุ้ยนี่เหรอเป็นชีสแล้วเหรอ
お前まずいやつ。
อุ้ย ปิดปิดปิดไฟยังหนูยังเหรอเอ้ยมันจะอร่อยไหมอ่ะ
ไม่อร่อยนะ考える。
อุ้ยอร่อยสิ เอาวันนี้มันผิดพลาดปะเนี่ย
いや。
มันไหม้อ่ะ
食べた方が美味しいよ。
อ๋อมันจะอร่อยกว่าเหรอ อุ้ยน่าอร่อยจริง อร่อยเหรออร่อย หืม
あの、砂糖どこ？
ฮะ
砂糖。
ใส่น้ำตาลเหรอก็นี่ไงน้ำตาล
してる。
อืม นี่อ่ะลองกิน เป็นไงชีสปะ
うん。
หรือมันต้องใส่เกลือไหมหรืออะไรว่ามันได้เค็มไหม เป็นไงอ่ะ
ちょっと甘い。
หวานเหรอ
牛乳の。
อืมเป็นรสนมอ่ะเนาะ
の、チーズにちょっとしてる。
อืม
チーズ。
ชีสปะชีสเหรอ
薄い。
จืดอ่า
うん。なんか、違う。なんかチーズ違う。今の。
อ๋อไม่เหมือนไม่เหมือนชีสอ่า
うん、でも、食べて。
ไม่มาชิมเหรออืมเดี๋ยวค่อยชิม
で、
เออเออเดี๋ยวชิม
美味しいけど、まあ、
อ่า
伝えづらい。
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวมาชิม
まあ、わかりにくい。
มาชิมละมันจืดอ่ะ มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ปะ
あ、ちょっとしか食べてないじゃん。
<laughs> ไม่มันไม่มันเลี่ยนอ่ะ อ๋ออาจจะต้องใส่พวกผงนู่นนี่นั่นหน่อยเนาะจะได้มีรสชาติหน่อย
うん、つける。
เขาว่าอร่อยอ่ะ
それつけたら欲しいじゃん。
อืม ชิมผงหน่อยอ่า
うん。
อืม
美味しい。
อืม
ラスト。あ。
Emotion. Yeah. Gotta keep my
มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ じゃあねー。
Horses. Uh, Cause I go fast, yeah, I go hard. Wanna find some peace, so I pray to God to find a way to fix it all. I'm in denial, I'm undercover. My heart is breaking, so I'm faking every smile. I'm in denial, I'm undercover. Wanna find a place to rest, be human.